สวัสดีค่ะ ผู้เรียนทุกๆท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของชุมชนก้าวหน้าด้วยแผนพัฒนา ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรระยะสั้น มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ตามโครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย ดิฉันอาจารย์วาสนาบรรลือหารเป็นผู้บรรยายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดเนื้อหา ชุมชนท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นจะมีความก้าวหน้าและการพัฒนาได้นั้น มักจะขึ้นอยู่กับการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ที่คนในชุมชนจะเป็นผู้วางแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ของตนเอง โดยแนวทางในการพัฒนาที่จะประสบผลสำเร็จได้นั้น ควรจะมาจากความต้องการของในชุมชน ดังนั้นการจัดทำแผนพัฒนาระดับชุมชน จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาประเทศในสังคมที่เป็นประชาธิปไตย วัตถุประสงค์ของการจัดทำแผนพัฒนาระดับชุมชน 1. เพื่อให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ความต้องการของชุมชนอย่างมีส่วนร่วม 2. ผู้เรียนสามารถจัดทำแผนพัฒนาระดับชุมชนที่มาจากความต้องการของชุมชนและท้องถิ่นอย่างแท้จริง เนื้อหาในรายละเอียดของรายวิชานี้มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 หน่วยดังนี้ หน่วยที่ 1 จะเป็นการพูดถึงหลักการแนวคิดของการจัดทำแผนพัฒนาระดับชุมชน ส่วนหน่วยที่ 2 จะเป็นหน่วยที่พูดถึงแบบและลักษณะของกิจกรรม โครงการ แผนและนโยบาย ส่วนหน่วยที่ 3 จะเป็นการอธิบายถึงหลักการและกระบวนการมีส่วนร่วมในการจัดทำแผนพัฒนาระดับชุมชน หน่วยที่ 4 จะเป็นการนำพาท่านให้ฝึกในเรื่องของการวิเคราะห์สภาพปัญหาของชุมชน และความต้องการของชุมชน ส่วนหน่วยที่ 5 จะเป็นการจัดทำแผนพัฒนาระดับชุมชนแบบมีส่วนร่วมค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนในเนื้อหารายละเอียดของวิชา เรามาทำการทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ อาจารย์ให้เวลาทุกๆท่านประมาณ 20 นาที แล้วเราจะเข้ามาในสู่เนื้อหาของเรียนที่ 1 ค่ะ